ทำไมหินปราสาททุกก้อนถึงเป็นรู ตรงเนี้ยก็เป็นรู ตรงนี้ก็เป็นรู ตอนนี้พี่วายอยู่ที่ปราสาทห้วยแคนที่พักในสมัยก่อนของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดซึ่งเป็นกษัตริย์ของขอมค่ะ
ปราสาทขอมที่เราเห็นในประเทศไทยส่วนใหญ่เนี่ยเกิดจากในอดีตบริเวณนี้นะคะ เคยเป็นดินแดนในอาณาจักรขอมค่ะ
แต่อย่าง
ที่นี่ในอดีตพระเจ้าวรมันชัยที่เจ็ดได้สร้างขึ้นนะคะ ซึ่งเพื่อเป็นการพักชั่วคราวระหว่างเดินทางไป้ที่อื่นเท่านั้นนะคะ
โอ
ก็เลยไม่ได้มีขนาดที่ใหญ่มาก
สวยมากทุกคน ก้อนใหญ่ก้อนเล็กทุกก้อนก็จะเป็นรู ด้านบนก็จะมีแท่นอะไรบางอย่างค่ะ รูเบ้อเร่อเลย
ปราสาทขอมที่เราเห็นนะคะ ก็มีที่มาจากอินเดียนะคะ ที่เรียกกันว่าเทวาลัยนั่นแหละชาวอินเดียเขามีการสร้างปราสาทขึ้นเพื่อประกอบพิธีกรรมทางศาสนาค่ะ
นี่คืออะไรไม่แน่ใจ ไม่เจอก้อนไหนไม่มีรูเลยนะทุกคน แต่ก่อนเนี่ยเป็นอ่างสี่เหลี่ยม พอทำพิธีเสร็จแล้วเราก็จะเอาน้ำจากตรงเนี้ยที่ที่มีอยู่เนี่ยก็คือมาพรม ประชาชนทั่วไปตักตรงนี้น้ำนะคะ แต่ว่ากษัตริย์ก็จะบริเวณนู้น
ส่วนเหตุผลที่หินทุกก้อนเป็นรูนะคะ เพราะในสมัยก่อนเขาเจาะเพื่อใช้ในการยกขึ้นมาและเรียงให้สวยงามอย่างที่เราเห็นค่ะ แต่ว่าใช้อะไรยกนี่พี่วาก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน